ครับสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับพี่เอก ครับวันนี้พี่เอกมีรถอะไรมาโชว์ครับวันนี้
อ๋อวันนี้จะเป็นรถบด sakai sv520d ครับ
คันนี้มันเป็นสัญชาติอะไรฮะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตัวจริงตัวจริง
พี่ถามอย่างนี้ก็แย่เลยสิครับ
คัด
ไม่คัดครับผมปล่อยยาวเลย
แล้วพี่ทำมาได้ไงเนี่ยพี่ไม่รู้สัญชาติเนี่ย
รู้เลยว่า มัน sakai มันคือเงาะป่าแต่ไม่รู้ว่าเงาะป่าสัญชาติอะไร
สาระไม่มีนะตอนนี้
เอางี้ไอ้รถรุ่นนี้ในไทยมีไหมฮะ
อ๋อในไทยมีเยอะมากครับในไทยมีใช้เยอะมากแล้วปกติถ้าเราเห็นตามไซต์งานที่ทำก่อสร้างทำถนนทั่วไปจะต้องเห็นรุ่นนี้
อืมครับ อืมครับก็คือคลาสสิกรุ่นนี้
ใช่ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้งานเยอะจริงๆตัวนี้มันจะมีอยู่4รุ่นมันจะเป็นสัญลักษณ์ถ้าเป็นตัวหนามก็จะเป็น F ถ้าเป็นลูกเรียบหุ้มหนามก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งถ้าเป็นหนามหุ้มเรียบก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าตัวนี้จะเป็น 520D จะเป็นตัว
อืม
ลูกบดกลมโดยเฉพาะ
ครับแล้วก็น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณน่าจะประมาณ16โลเพราะเฉพาะลูกบดตัวเนี้ยลูกบดอย่างเดียวเนี่ย10โลอันนี้ไม่รวมตัวไม่รวม body อย่างอื่น
ก็คือลูกบดก็เป็นอลูมิเนียมตัน
เป็นเหล็ก
เหล็กอ๋อ
เผาตันตัวนี้
ครับ
เอาไปกลึงมา
อืมครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วย
ระบบไฟฟ้าเป็นระบบโล่โซ่ ใช้เป็นระบบขับด้วยโซ่
อืม ครับ
ครับ
แบบยังไงพี่ผมไม่เข้าใจขับด้วยโซ่
ขับด้วยโซ่หมายถึงเราใช้กำลังผ่านตัวมอเตอร์เกียร์แล้วใช้โซ่เป็นตัวขับเคลื่อนให้มันทำงานแค่นั้นเอง
อืมครับ
คล้ายๆคล้ายๆระบบไฮดรอลิกไฮดรอลิกจะเป็นน้ำมันมาดึงกาตัวนี้จะใช้เป็นโซ่ครับ
ครับก็คือขับสองล้อ
ใช่ตัวนี้ขับชุดหลังแล้วก็เป็นตัวดึงเลี้ยวด้วยโซ่เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยจะ ทำง่ายแล้วก็ทนทาน
ครับ
การบำรุงรักษาง่าย
ครับ ตัวนี้มี speed กี่ตัวพี่
ในนี้มี speed 3ตัว
speed สามตัวนะฮะก็คือ
speed 2ตัว2ตัวเพราะ speed ตัวขับตัวหนึ่งกับ speed ตัวเลี้ยวตัวหนึ่ง
อืมครับ สวยเลยครับ
น้ำหนักอะครับพี่เอกน้ำหนักคันนี้ประมาณกี่โล
อันนี้
น่าจะประมาณ16โล
16 กิโล
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับสำหรับรถคันประมาณนี้นะครับ
ครับ ก็คิดดูแค่ข้างหน้าก็หนักเอาเหล็กตันนะฮะ
เฮ้ยแต่คันนี้ถือว่าเป็นรถที่แบบเอามาเล่นในสนามนี่หลายรอบนะแต่เอามา test นะครับยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์วันนี้เป็นรถที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมมองอ่ะ
ใช่ครับ
RC Construction ประเทศไทยที่เล่นกันอยู่เนี่ยรถบดเนี่ยจะมีน้อยมาก
ครับมี
อ้าวพี่ตู่ว่าจริงไหม
ใช่ใช่ใช่
แทบจะไม่มีใครเล่นเหมือนมันไม่ได้มีประโยชน์แต่จริงๆแล้วผมมองว่ามันมีประโยชน์นะ
แทบจะไม่มีใครเล่น ครับ ใช่ใช่
เนาะ
ในงาน construction ถ้ารายงานทำท้องถนนจริงๆอ่ะตัวนี้ยังเป็นตัวสำคัญเป็นตัวช่วยบดช่วยลดเกรดจริงๆลดเกรดได้แต่ว่าจะไม่สามารถบดให้พื้นแน่นได้ตัวนี้ยังเป็นตัวกำหนด
ใช่ใช่ ครับ อย่างงานพวกทำลานจอดรถ ทำสนามบินถ้าไม่มีรถบด
ใช่ทำไม่ได้จบ
จบทำไม่ได้ ครับ
แต่ว่าสาย RC Construction เวลาเล่นเขาไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่า มันเหมือนมันมีมิติน้อยไปหรือเปล่า
มันเป็นรถที่
หน้าเดียวแบบถอยหน้าถอยหลังแต่อย่างแมคโครมันขุดมันเกี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ฟังก์ชันมันน้อย
มันอยู่ที่คนชอบ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
ถ้าคนชอบแบบบูหวาชอบ บรรทุกชอบตักชอบอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบเล่นพวกนี้แต่นี้มันเป็นรถที่แบบ
คลาสสิก
เหมือนคนตกปลาคนตกปลาเนี่ยไปนั่งตกปลาอยู่คนเดียวเงี้ยใช่ไหมโดยที่ไม่มีใครมาวุ่นวายเงี้ยทำไมเขาชอบตกปลาเหมือนกันเหมือนคนเล่นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ๋อพี่กำลังจะบอกว่าพี่ชอบบดคนเดียว <laughs> เฮ้ยแต่ผมเห็นนะพี่ยืนบดอยู่ริมโน้นคนเดียวได้เป็นวันเลย
พี่เอกเขาชอบความสงบ
โอเค
ใช่มันเป็นการฝึกสมาธิอยู่กับตัวเองเหมือนเล่นกอล์ฟเหมือนตกปลาเหมือนอะไรเงี้ยก็คือมันแบบเล่นอยู่กับตัวเองแค่นั้น
ครับครับ
ครับ
เอง
ที่แซวไปไม่ใช่อะไรนะครับรถคันนี้เป็นของสุขสวัสดิ์30นะครับเป็นของสนามนะที่สั่งพี่เอกผลิตมานะครับเพื่อเอาไว้ใช้งานในสนามจริงๆนะครับผม คันนี้ใช้เครื่องใช้มือผลิต
มือทุกชิ้นครับ
ยกเว้น
ยกเว้นลูกบด
<laughs> นึกว่าพี่ใช้มือตะไบ <laughs> ครับผม
ที่ไปจ้างของกึงมานี่ไปจ้างโรงกลึงมา
ครับ
ที่เหลือ ยกเว้นจากตัวนี้แล้วทำเองหมดครับ
ครับพูดถึงพวก part ต่างๆใช่ไหม
ใช่ part ต่างๆคือถ้าตอนยังไม่ทำสีเนี่ยจะเห็นแล้วบางชิ้นเป็นเหล็กบางชิ้นเป็นอลูมิเนียมบางชิ้นเป็นทองเหลือง
part ต่างๆนะครับ ครับผมนะฮะนี่ก็คือรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ทำออกมาจากช่างเอกของเรานะก็เป็นรถที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปบดนะครับหน้างานจริงให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ นี่โชว์สักนิดนะครับแหมสวยครับคันนี้นะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่อยากได้รถนะครับที่เป็นงานคนไทยนะครับฝีมือแบบช่างเอกอย่างเงี้ยนะครับสามารถติดต่อได้ตามเพจด้านล่างเลยนะครับ
อันนี้ระบบใช้งานได้เหมือนรถจริงนะครับ
มันทำอะไรได้มั่งอะพี่
ไอตัวนี้เป็นตัวกำหนด speed ว่าวิ่งช้าวิ่งเร็วตัวนี้เป็นตัวเดินหน้าถอยหลัง
เอาจริงดิพี่
ตัวนี้เป็นตัว
แล้วมันโยกได้เหรอ
ยกได้ผม
เวลาตอนที่เรา
ก็รถจริงก็ยกได้แต่ว่า
ไม่ตอนที่เราใช้รีโมทมันโยกได้เหรออ๋อทำหลอกแล้วพี่จะบอกผมทำไม
อ๋อไม่ได้ ทำหรอก ให้ดูว่าฟังก์ชันมันเหมือนรถจริงอะฟังก์ชันเหมือนจริงนี่พวงมาลัยจะมีตุ้มเป็นตัวหมุน
อ๋อ โอเค ครับผม
แล้วก็มีระบบเบรกเท้า
ครับอ๋อนี่คือรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆ
อันนี้คือรถจริงจะมี
ใช่ใช่
detail การทำงานฟังก์ชันการทำงานแบบนี้
ครับผมอ๋อที่พี่บอกมาทั้งหมดตอนแรกผมนึกว่าพี่ใส่พวก servo ตัวเล็กๆใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ servo เขาเรียกอะไรนะพี่
ใช่อันนี้กระจกปรับได้
อ่า
ไอ้ที่มันขยับได้เพราะเนี่ย
ก็ servo ใช่ servo ใช่
servo ใช่ไหม
เซอร์โว
ใช่
อ่ะ servo อ่ะตอนแรกอะผมนึกว่าที่พี่ชี้เนี่ยพอรถเข้าเดินหน้านี่ก็เดินหน้าแอ๊กถอยหลังอ๋อไม่ใช่
อ๋ออันนี้
ความจริงเราทำได้นะ
ทำได้นะเพิ่มอีก 20,000เดี๋ยวผมทำให้
เราติด servo ติด servo
เพิ่มอีก 20,000โอ้ไว้ก่อน
ทำนี่เป๊ะเลยจะกดนี่เดินหน้า กดนี่ถอยหลังเวลาเลี้ยวหมุน
เพิ่มอีก 20,000 เลิก
เพิ่ม20,000เดี๋ยวผมทำให้
ขนาดนั้นเลยพี่ servo นะ
คุย
ได้
servo เพิ่มไป20,000เลยเหรอ
ไอ servo ไม่แพงหรอกค่าคิด
อ๋อแพงครับแพงค่าสมอง
โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เรามารีวิวรถบด sakai sv520d นะครับขอบคุณพี่เอกขอบคุณพี่ตู่มากนะครับวันนี้ที่มาร่วมสนุกกันนะครับ
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวตามชมตอนบดจริงๆกันแล้วกันนะครับว่ารถคันนี้จะเสถียรขนาดไหนนะครับผมโอเควันนี้ไปละบายบ๊ายบาย
บายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ